ทางด้านรองผู้อำนวยการองค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึกตรวจเยี่ยมการดำเนินงานของสำนักงานสงเคราะห์ทหารผ่านศึกเขตสงขลาพร้อมกับพบปะเยี่ยมเยียนทหารผ่านศึกในพื้นที่จังหวัดสงขลา พลโทอัครพลทองสุดรองผู้อำนวยการองค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึกและคณะเดินทางมาตรวจเยี่ยมการดำเนินงานของสำนักงานสงเคราะห์ทหารผ่านศึกเขตสงขลาภายในค่ายเสนานรงค์อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาพร้อมทั้งรับฟังการบรรยายสรุปและรับฟังปัญหาข้อขัดข้องรวมถึงความต้องการของสำนักงานสงเคราะห์ทหารผ่านศึกเขตสงขลาซึ่งมีพื้นที่ในความรับผิดชอบในการให้การสงเคราะห์รวมสามจังหวัดประกอบด้วยจังหวัดสงขลาจังหวัดพัทลุงและจังหวัดสตูลจำนวนทหารผ่านศึกณวันที่ สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีจำนวน สามหมื่นหกพันหนึ่งร้อยสิบสาม รายโดยมีนางนงนุชบุญญาพิทักษ์ผู้ช่วยหัวหน้าสำนักงานสงเคราะห์ทหารผ่านศึกเขตสงขลาพร้อมเจ้าหน้าที่ให้การต้อนรับ ทั้งนี้เพื่อเป็นแนวทางในการร่วมกันบริหารงานของสำนักงานสงเคราะห์ทหารผ่านศึกให้มีประสิทธิภาพพัฒนาส่งเสริมให้มีชีวิตความเป็นอยู่ของทหารผ่านศึก แล้วก็ครอบครัวมีชีวิตที่ดีอย่างต่อเนื่องซึ่งต่อมาทางคณะก็ได้เดินทางไปตรวจบ้านพักพนักงานมีจำนวนกว่าสิบหลังเพื่อพัฒนาปรับปรุงต่อไป
จากนั้นได้ลงพื้นที่พบปะเยี่ยมเยียนพร้อมมอบสิ่งของเพื่อเป็นการสร้างขวัญและกำลังใจให้พลทหารถาวรศรีสวัสดิ์ทหารผ่านศึกนอกประจำการบัตรชั้นที่สี่ที่บ้านเลขที่ เจ็ดสิบทับสาม หมู่ที่แปด ตำบลน้ำน้อย อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาโดยพลทหารถาวรมีความปลื้มปิติอย่างมากค่ะและได้กล่าวขอบคุณที่มาเยี่ยมทั้งนี้เพื่อรับทราบถึงปัญหาข้อขัดข้องความเดือดร้อนความต้องการที่จะให้องค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึกให้การสงเคราะห์ช่วยเหลือในด้านต่างๆเพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดแก่ทหารผ่านศึกและครอบครัวต่อไปค่ะ